ถ้าคุณอยากสำเร็จจงหยุดพยายาม หยุดพยายามก็คือหยุดพยายามอธิบายตัวเองให้คนอื่นฟังนะคะ เพราะคนเราเนี่ยนะคะ จะตัดสินผู้อื่นนะคะ จากสิ่งที่เขาเห็นค่ะ เขาเคยเห็นเรายังไงนะ แม้แต่ภาพแรกภาพเดียว เขาจะจดจำแล้วตัดสินเราไปแล้วนะคะ อย่างเช่นว่าเราไปทำงานเนี่ย ไปทำงานวันแรก แล้วเราไปสายนะ ด้วยเหตุสุดวิสัย แม้อาจจะเป็นหนึ่งในรอบเดียวของปีนั้นเลยค่ะ แต่ดันมาสายวันนั้นนะคะ นะ ผู้คนก็จะตัดสินคุณไปแล้วว่าเป็นคนชอบมาสาย ดังนั้นการอธิบายต้องไม่ใช่การอธิบายว่าวันนี้รถติดนะ บังเอิญเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน แต่คุณต้องใช้การกระทำนะคะ เป็นตัวอธิบายค่ะ นะ จะเรียกว่าพิสูจน์ก็ได้ค่ะ นะคะ ต้องใช้เวลานะคะ ในการทำให้เขาเห็นว่าวันนั้นมันแค่เป็นแค่วันเดียวแหละ จริงๆอ่ะเราไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะคะ แต่ก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่คือ ไม่ว่าเราจะอธิบายยังไงด้วยการกระทำก็ตามคำพูดก็ตาม แต่เขาก็จะตัดสินพิพากษาเราไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำตัวแบบไหน เขาก็จะเหมือนไม่ได้ฟังหรือไม่ได้ดูในสิ่งที่เราทำ เขาก็ยังคงจะยึดแบบที่เขาตัดสินอยู่ตั้งแต่แรก และถ้าคุณเจอคนแบบนี้นะคะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าหน้าที่ของเรามีเพียงแค่เราทำตัวเองให้มีความสุขค่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ใครพอใจ และไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้คนทั้งโลกเข้าใจ แต่สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบตัวเองเป็นอย่างแรกก่อนที่จะไปทำอะไรให้สังคมเนี่ย คือรับผิดชอบความสุขของตัวเองค่ะ ทำตัวเองให้มีความสุขก่อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะคะ นี่คือหน้าที่ของเรา ส่วนใครนะคะ ถ้าเขาจะมาทุกข์กับเรา ก็ให้ถือว่าความทุกข์นั้นเป็นของเขาไปค่ะ